นาถภูวนัยมีชื่อจริงว่าอุดมพรคชหิรัญมีชั้นยศเป็นนายกองเอกมีชื่อเล่นว่าเล็กเกิดเมื่อวันที่สองมิถุนายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าที่จังหวัดพระนครหรือกรุงเทพมหานครในปัจจุบันเล็กอุดมพรเป็นลูกชายของพันตำรวจเอกพิเศษสิริคชหิรัญซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาในตอนเด็กนั้นเพราะความที่เป็นลูกของนักปกครองจึงต้องย้ายตามพ่อไปหลายจังหวัดมีโอกาสได้เรียนหลายที่เช่นที่เชียงใหม่นครราชสีมาก่อนที่จะวกเข้าที่กรุงเทพอีกครั้งแล้วไล่ยาวลงปากใต้ถึงจังหวัดยะลาเขาเป็นเด็กเรียนดีสอบได้ลำดับที่แปดของจังหวัดที่ได้ชื่อว่าใต้สุดสยามเมืองงามชายแดนแห่งนี้เล็กอุดมพรคชหิรัญมีปู่ทวดเป็นนายอำเภอมีปู่เป็นนายอำเภอคือขุนจงใจหารแม้นคชหิรัญและพ่อก็เป็นนักปกครองหลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่แปดจากโรงเรียนสันติราษฎร์บำรุงพ่อจึงส่งให้เขาไปเรียนรัฐศาสตร์การปกครองที่มหาวิทยาลัยซีบาสเตียนกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ ตอนเป็นวัยรุ่นเขาอยากเป็นหมอมากกว่าเพราะได้แรงบันดาลใจจากเรื่องเบนเครซี่ละครที่ว่าด้วยเรื่องราวทางการแพทย์ของอเมริกาออกอากาศทางช่อง เอ บี ซี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเก้า จึงทำให้เขาตั้งใจเรียนวิทยาศาสตร์อย่างมุ่งมั่นแต่ก็มาเปลี่ยนใจอยากเป็นทหารเรือหลังจากเห็นความ smart man and handsome ของบรรดาลูกประดู่ที่เขาเคยเดินสวนกันแถวหน้าโรงเรียนอยู่บ่อยๆ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เรียนจบจากฟิลิปปินส์กลับไทยขอทุนเพื่อไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแต่มีเหตุให้ต้องรอก่อนเขาจึงไปสอบติดปลัดตรีได้เป็นปลัดอำเภอแรกในชีวิตการปกครองนั่นก็คือที่สามโคกอำเภอที่มีขนาดเล็กที่สุดของจังหวัดปทุมธานีมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่ากลางอำเภอพลตำรวจเอกพจน์บุญญจินดาเป็นนายตำรวจใหญ่เป็นประธานสมาคมนักประชาสัมพันธ์กำลังคิดจะทำละครเพื่อออกอากาศทางช่องห้าด้วยบุคลิกหน้าตาและผิวพรรณดีตรงตาม character เล็กอุดมพรจึงได้รับการทาบทามให้ไปเป็นพระเอกเล่นคู่กับนางเอกรองนางสาวไทยบุษราภรณ์ธีรทรัพย์สาวจากพระนครศรีอยุธยาในละครเรื่องลาก่อนน่านเจ้ามีทัศน์เอกทัศน์กำกับการแสดง สมภพจันทรประภาบุรพศิลปินสาขาวรรณศิลป์อดีตรองอธิบดีกรมศิลปากรผู้เคยแต่งกลอนถวายรัชกาลที่เก้าจนกลายมาเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เราสู้กำลังคิดจะสร้างละครรำเรื่องพ่อขุนเม็งรายขึ้นมาให้สุประวัติปัทมสูตรเป็นพระเอกคู่กับเล็กอุดมพรคชหิรัญมีการซ้อมร้องซ้อมรำกันอย่างเพียบพร้อมแต่มีอันต้องล้มเลิกการสร้างไปด้วยเหตุการณ์ไม่สงบของบ้านเมืองในขณะนั้นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม จินดาบัวทรัพย์ซึ่งเป็นแม่ยายของพลตำรวจเอกพจน์บุญญจินดาและเป็นอาแท้ๆของเล็กอุดมพรได้จัดงานวันเกิดขึ้นเขาได้ไปร่วมงานด้วยในงานนั้นมีแขกเหรื่อมากมายหนึ่งในนั้นคือพระเอกเบอร์หนึ่งของไทยมิตรชัยบัญชาช่วงหนึ่งของการสนทนาจินดาบัวทรัพย์เจ้าของวันเกิดได้พูดขึ้นว่า เชษให้ช่วยเอาเจ้าเล็กไปเล่นหนังด้วยบ้างเถอะ มิตรชัยบัญชาคืนนั้นอยู่ในชุดเสื้อและกางเกงสีเทา มีใบหน้าอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด เขากำลังโด่งดัง มีงานถ่ายหนังมากมาย แทบไม่มีเวลาว่างให้ตัวเอง มิตรมองหน้าเล็กอุดมพร ด้วยแววตาเหนื่อยล้า ตอบผู้ใหญ่เจ้าของงานวันเกิดไปว่า ขอให้ผมจบเรื่องอินทรีทองก่อน ผมจะให้เล็กเข้ามาเป็นพระเอกแทนผม ผมเหนื่อยมากครับ ผมอยากพัก หลังจากนั้นไม่นาน มิตรชัยบัญชา ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ขณะกำลังถ่ายทำหนังเรื่องอินทรีทอง เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม เล็กอุดมพร ก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกอย่างที่พระเอกตลอดกาล มิตรชัยบัญชาเคยลั่นวาจาไว้ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่วัดแคนางเลิ้ง เป็นวันพระราชทานเพลิงศพ มิตรชัยบัญชา วิเชียรสงวนไทย นักหนังสือพิมพ์ ได้ไปร่วมงานด้วย เขาเจอกับเล็กอุดมพรคชหิรัญ รู้สึกเห็นแววบางอย่างจากปลัดอำเภอหนุ่มคนนี้ จึงถามเขาว่า เออคุณสนใจอยากเล่นหนังไหม อยากครับ อืม งั้นดีเลย มาตามมา นักหนังสือพิมพ์อาวุโส จึงพาเขาไปพบผู้กำกับการแสดงชื่อดัง เจ้าของฉายาเศรษฐีตุ๊กตาทอง เพื่อฝากให้เล่นหนังทันที ผู้กำกับการแสดงชื่อดังคนนั้นก็คือ วิจิตรคุณาวุฒิ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ วิจิตรคุณาวุฒิกำลังจะสร้างหนังเรื่องแม่ศรีไพร ได้วางตัวนางเอกไว้แล้ว นั่นก็คือนางเอกในตาหยาดน้ำผึ้งเพชรราชวราช พอได้เห็นเล็กอุดมพรเป็นครั้งแรก ก็รู้สึกว่าคนนี้แหละใช่เลยพระเอกของเรื่อง วิจิตรคุณาวุฒิมีผู้ช่วยชื่อทองปอน ทั้งสองกำลังช่วยกันเปลี่ยนชื่อให้กับเล็กอุดมพรคชหิรัญ พระเอกใหม่ของเรื่องนี้ ทองปอนเสนอว่าให้ชื่อกนกแล้วกัน ดูมีค่าดี เพราะกนกแปลว่าทองคำ ทางเล็กและวิจิตรยังเห็นว่ายังเป็นชื่อที่ไม่เหมาะ สุดท้ายจึงได้ให้ว่าที่พระเอกคนนี้ไปหาชื่อมาเอง และเขาได้ให้หลวงพ่อสำเนียงเป็นผู้ตั้งชื่อให้ อะไรที่มันจะดังก็ต้องเป็นเสียง นาฏหรือนาทะมาจากคำว่ากัมปนาทแปลว่าเสียงดังกึกก้องสนั่นหวั่นไหว แล้วเสียงอะไรเล่าที่จะกึกก้องกัมปนาทได้ขนาดนั้น ถ้าไม่ใช่พระสุรเสียงของพระมหากษัตริย์ ภูวนัยแปลว่าพระเจ้าแผ่นดิน ชื่อเรียกง่ายๆจำแม่นๆ จะได้โด่งดังนะ พิเชษฐ์พุ่มเหม เป็นมิตรชัยบัญชา นทีสุทินเผือก เป็นกรุงศรีวิไล พิทยาเทียมเสวต เป็นสรพงษ์ชาตรี สมชายสะอาดศรี เป็นลักษณ์อภิชาติ เล็กอุดมพรคชหิรัญ จึงเป็นนาถภูวนัย นับแต่บัดนั้น หนังเรื่องแม่ศรีไพร คือหนังเรื่องแรกของนาถภูวนัย นามมงคลที่หลวงพ่อสำเนียงตั้งให้ ประกบกับเพชรราชวราช วิจิตรคุณาวุฒิกำกับการแสดง มาถึงตรงนี้ขอเสริมอีกนิดว่า หนังเรื่องแม่ศรีไพรนี้ เป็นหนังเรื่องแรกที่รองขมูลคดี ได้พากย์เสียงพระเอกเต็มตัวครั้งแรก และเป็นหนังเรื่องแรกของสุเทพศรีใส ดาราตลกอีกด้วย หนังเรื่องนี้ปรากฏว่าเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จได้เงินล้าน นาถภูวนัยแจ้งเกิดทันที หลังจากนั้นมีหนังเข้ามาอีกหลายเรื่อง ทั้งจากผู้กำกับวิจิตรคุณาวุฒิและผู้กำกับท่านอื่นๆ เช่นศรีไพรใจพระ จังเชอะ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก คุณนายแดง จิรวรรณกัมปนาทแสนยากร เจ้าของค่ายหนังเรื่องชื่อ จิระบันเทิงฟิล์ม ได้นำบทประพันธ์เรื่องคู่กรรมของธรรมยันตีมาเตรียมสร้างหนัง นาถภูวนัยได้รับเลือกให้เป็นพระเอก จึงถือได้ว่าเขาคือพระเอกที่รับบทเป็นโกโบริคนแรกของไทย แม้ชีวิตการเป็นนักแสดงจะได้เล่นบทบู๊หลายเรื่อง แต่ที่เขาชอบมากที่สุดก็คือ บทดราม่า บทชีวิตหนักๆมากกว่า ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เช่นกัน ไม่มีสวรรค์สำหรับคุณ เป็นหนังที่ถูกพระเอกปฏิเสธไม่เล่นถึงสองคนด้วยกัน แต่หลังจากวิจิตรคุณาวุฒิได้อ่านบทที่นาถภูวนัยนำมาให้ช่วยดู เขาก็บอกกับนาถว่า เล็ก ถ้าไม่เล่นเรื่องนี้ ถือว่าผิดพลาดที่สุดในชีวิตของการเป็นนักแสดงเลยทีเดียว หนังจากค่ายเบนจามินปริญญาภาพยนตร์เรื่องนี้ ได้รับตุ๊กตาทองถึงสามรางวัลด้วยกัน นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ภัทราวดีศรีไตรรัตน์ รางวัลออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม และรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ตกเป็นของนาถภูวนัยอย่างสมฝีมือ ถือเป็นพระนางคู่แรกของหนังไทยที่ได้รับตุ๊กตาทองจากการแสดงคู่กันในหนังเรื่องเดียวกัน ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ หนังที่นาถภูวนัยแสดงได้ตุ๊กตาทองมีถึงสี่เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องไม่มีสวรรค์สำหรับคุณ น้ำเซาะทราย คู่กรรม และแม่ศรีไพร ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นาถภูวนัย หรือชื่อจริงอุดมพรคชหิรัญ มีงานแสดงเพียงเรื่องเดียวนั่นก็คือเรื่องเพชฌฆาตเหล็ก เพราะเขาต้องเตรียมตัวไปศึกษาต่อต่างประเทศ เขาเข้าไปลาอาจือ หรือวิจิตรคุณาวุฒิ ผู้ปลุกปั้นเขาขึ้นมา ผู้กำกับมือทอง ยิ้มอวยพรให้เขา และต่อมาได้ปั้นมนตรีเจนอักษร พระเอกจากคณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ขึ้นมาแทนนาถภูวนัย นอกจากเรื่องแม่ศรีไพร ไม่มีสวรรค์สำหรับคุณ นาถภูวนัยยังมีผลงานเด่นๆอีกมากมาย เช่นเรื่อง คู่โจร ชุมแพ หมัดไทย เหมือนฝัน นรกตะรุเตา ขุนโจรห้านัด ดินน้ำลมไฟ เขี้ยวเสือเล็บสิง ทีใครทีมัน นาถภูวนัยกับนายนาชีวานันท์ถือเป็นคู่ขวัญอีกคู่หนึ่งของวงการ ที่มีผลงานการแสดงร่วมกันหลายเรื่อง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เขามีผลงานการแสดงอยู่สองเรื่องด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องเสือภูพานกับมือปราบพญาเหี่ยว ก่อนตัดสินใจหันหลังให้กับวงการบันเทิง ไปสอบนายอำเภอ ปรากฏว่าสอบติดได้บรรจุเป็นนายอำเภอครั้งแรกในชีวิต ที่อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น ปีนั้นเป็นปีแล้งจัด เขากลายเป็นนายอำเภอที่ต้องลงไปตักน้ำหาบน้ำมาใช้เอง หน้าที่การงานเติบโตขึ้นตามลำดับ จากอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น เขาได้ไปเป็นนายอำเภอที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ บางเลนนครปฐม บางคล้าฉะเชิงเทรา อำเภอเมืองชัยนาท อำเภอเมืองชัยภูมิ แล้วแต่เต้าขึ้นเป็นผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง และรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จนถึงเกษียณอายุราชการ นาถภูวนัย ออกจากวงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นระยะเวลายาวนานถึง สิบหก ปีด้วยกัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้กลับมาเล่นหนังอีกครั้งในเรื่องสุริโยไทยของท่านมุ้ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล โดยรับบทเป็นออกยาศรีสุรินทร์ พระบิดาของสมเด็จพระศรีสุริโยไทย จากนั้นเขาก็มีงานหนังงานละครให้เล่นประปรายในฐานะนักแสดงรับเชิญ นาถภูวนัยเคยพูดคำคำหนึ่ง เป็นคำพูดที่เหมือนกับปุ๊ปิยมาศมนยกุลเคยพูดไว้ ว่าผมไม่ใช่ดารา ผมคือนักแสดง ดาราในทัศนะของผมก็คือดาวค้างฟ้า ส่วนผมคือนักแสดง หมายถึงว่าใครให้แสดงอะไรก็ไม่มีเหตุผลที่ผมจะไม่แสดง และต้องแสดงให้ดีให้ได้ครับ ขอย้อนกลับมาอีกที ปีที่เขาเรียนอยู่ปีสามที่ฟิลิปปินส์ พอปิดเทอมเขาได้กลับมาที่ประเทศไทย ได้ไปเที่ยวที่เชียงใหม่ที่เป็นบ้านของพ่ออีกหลัง ที่นั่นเขาได้เจอสาวหมวยหน้าตาน่ารักคนหนึ่ง ที่ร้านอาหารชื่ออนงพร ต่อมาสาวสวยผู้น่ารักคนนี้ได้ขึ้นประกวดนางงาม และได้ตำแหน่งรองนางงามจากเวทีนางงามถิ่นไทยงาม และในที่สุดก็ได้กลายมาเป็นคู่ชีวิตของเขา เธอคือนิตยาปานถึก ทั้งสองสมรสกันในปี สองพันห้าร้อยสิบหก มีบุตรธิดาด้วยกันสี่คน หนึ่งในนั้นคือ ตู จารุศิริภูวนัย ดารานักแสดงสาวสังกัดช่องเจ็ดสี เพราะยึดมั่นในหลักศีลธรรมอันดีงาม ตลอดชีวิตการเป็นนักแสดงและรับราชการ นาถภูวนัย ถือว่าเป็นลูกผู้ชายตัวจริงคนหนึ่ง ที่รักเดียวใจเดียวมั่นคงเสมอมา จากปลัดอำเภอถึงรองผู้ว่า พระเอกใจพระ นายอำเภอใจเพชร นาถภูวนัย ขอให้แข็งแรงและมีความสุขมากมายครับ